ผู้วินิจฉัยบทที่หกข้อสิบสองทูตของพระยาเวห์ทรงปรากฏแก่กิเดโอนตรัสกับเขาว่านักรบกล้าหาญเอ๋ยพระยาเวห์สถิตกับเจ้าชายคนหนึ่งชื่อเกเดโอนกำลังซ่อนตัวอยู่ในลานย่ำองุ่นกลัวศัตรูของเขาเมื่อทูตสวรรค์ได้เรียกเขาว่านักรบผู้กล้าหาญผู้จะปลดปล่อยประชากรอิสราเอลจากพวกมีเดียนถึงแม้ว่ากิเดโอนจะรู้สึกหนักใจอ่อนแอและถูกข่มขู่ทูตสวรรค์กล่าวซึ่งส่งผลต่อกิเดโอนว่ากิเดโอนท่านเข้มแข็งมากกว่าที่ท่านคิดท่านยอมให้สถานการณ์ทำให้ท่านเชื่อว่ามันยากเกินที่จะจัดการแต่ท่านมีบางสิ่งบางอย่างที่จะทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้ท่านกล้าหาญท่านมีความสามารถท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานและท่านสามารถทำได้ดีกิเดโอนเพียงแต่เห็นสิ่งตรงข้ามที่ดูเหมือนจะข้ามไปไม่ได้ทูตสวรรค์มาปรากฏเพื่อย้ำเติมว่าท่านทำได้พระเจ้าทรงใส่ความยิ่งใหญ่ของพระองค์บนตัวคุณพระเจ้าไม่ได้ให้คุณเข้าไปในสถานการณ์ที่รู้สึกหนักใจถ้าพระองค์ไม่ได้เตรียมคุณไว้ก่อนสำหรับสถานการณ์นั้นความจริงก็คือว่าหากพระเจ้ายอมให้คุณอยู่ในสถานการณ์นั้นหมายถึงคุณสามารถจะจัดการมันได้โดยพระเจ้าคุณเข้มแข็งเกินกว่าที่คุณคิดคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิดพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดระบายลมปราณบนชีวิตของคุณพระองค์กล่าวกับคุณวันนี้ว่านักรบผู้กล้าหาญจงลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคงนักรบผู้กล้าหาญคุณมีความสามารถที่จะทำได้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงรู้จักเราและรู้ว่าเราสามารถที่จะเป็นได้สิ่งที่พระองค์เรียกให้เราเป็นขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเตรียมเราและประทานกำลังและการเจิมให้กับเราที่จะแข็งแกร่งและเราจะไม่อ่อนแอและเราจะมีพอที่จะทำสิ่งที่พระองค์เรียกให้เราทำเราเป็นนักรบผู้กล้าหาญในนามพระเยซูเอเมน